สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อ้าว เดี๋ยวก่อนส้มเป็นอะไรเนี่ยนี่ยังไม่ทันเข้ารายการเลยไออะไรเนี่ย
I love you แฮ่จะบ้าเหรอพี่ยูหนูแสบคอนี่คือแสบคอแสบจมูกคือรู้สึกว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก
ก็ใช่นะสีส้มช่วงนี้นะฝุ่นเยอะจริงๆเนี่ยก่อนออกจากบ้านนะพี่จะต้องเปิดแอป Air for Thai เช็คค่าฝุ่น PM 2.5 ทุกวันเลยส้มบางวันก็สีเหลืองบางวันก็สีส้มแสดงว่าเริ่มจะมีผลกระทบกับระบบทางเดินหายใจของเราแล้วค่ะจะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่หน้ากากกันฝุ่นให้แนบชิดสนิทกับใบหน้านะคะจะได้ไม่หายใจเอาฝุ่นเข้าไปค่ะ
นอกจากสวมหน้ากากอนามัยกันฝุ่นแล้วนะคะมีวิธีไหนที่จะช่วยป้องกันและปลอดภัยจากฝุ่นอีกไหมคะพี่ยู
เราก็ต้องเช็ดถูทำความสะอาดบ้านล้างแอร์ล้างพัดลมใช้เครื่องฟอกอากาศแล้วก็หาต้นไม้มาปลูกจะช่วยดักจับฝุ่นละอองฝุ่น PM 2.5 และที่สำคัญใบไม้จะคายความชื้นออกมาค่ะช่วยฟอกอากาศลดปริมาณสารพิษในอากาศได้ด้วยค่ะ
อันนี้เหมือนหนูเคยอ่านเจอนะพี่ยูกรมอนามัยเนี่ยเขาแนะนำว่าต้นไม้ทุกชนิดนะคะช่วยดักจับฝุ่นละอองได้เพราะฝุ่นละอองเนี่ยจะปลิวมาติดบนผิวใบไม้ค่ะยิ่งพวกต้นไม้ตระกูลสนมีใบเยอะเนี่ยยิ่งช่วยดักจับฝุ่นได้ดีค่ะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะพวกไม้เลื้อยจะช่วยดักจับฝุ่นได้มากกว่าไม้อื่นๆค่ะเพราะว่ามีผิวใบมากกว่าแถมใบเรียวเล็กผิวใบเหนียวทำให้ฝุ่นเกาะติดใบได้ดีด้วยค่ะส่วนลำต้นกิ่งก้านที่พันสลับซับซ้อนก็จะยิ่งช่วยดักจับฝุ่นได้มากค่ะ
ตัวอย่างต้นไม้พวกนี้นะคะก็เช่นไทรเกาหลีค่ะคริสติน่าโมกตะขบการะเวกพวงครามออสเตรเลียอโศกอินเดียและสนฉัตรค่ะ หาง่ายไหมพี่ยู
หายาก ส่วนที่ไม่ควรปลูกเลยนะคะก็คือไม้ผลัดใบค่ะเพราะว่าเขาจะผลัดใบในช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นช่วงที่บ้านเราเจอกับปัญหาฝุ่นพอดีค่ะแทนที่จะช่วยลดฝุ่นนะคะกลายว่าจะต้องมานั่งกวาดบ้านกวาดใบไม้ให้ฝุ่นฟุ้งกันไปอีก
และสำหรับภายในอาคารนะคะที่บ้านที่ทำงานเนี่ยก็สามารถปลูกไม้ประดับที่ปลูกง่ายๆค่ะเช่นพลูด่าง ลิ้นมังกร กล้วยไม้พันหวายเบญจมาศเยอบีราเสน่ห์จันแดงจะช่วยดักจับฝุ่นฟอกอากาศยังช่วยลดการเกิดภูมิแพ้และหอบหืดได้ด้วยค่ะ
แถมต้นไม้พวกนี้นะคะยังทำให้บริเวณบ้านร่มเย็นค่ะได้เห็นใบไม้สีเขียวๆดอกไม้สวยๆหอมๆสดใสก็รู้สึกชื่นใจแล้วค่ะหายเครียดเลยค่ะ
สำหรับใครที่เจอฝุ่นแล้วรู้สึกมีอาการผิดปกตินะคะแนะนำเข้าไปประเมินตนเองได้ที่เว็บไซต์กรมอนามัยตามนี้นะคะสามารถขอรับคำปรึกษาทางการแพทย์ได้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปส้มเราไปปลูกต้นไม้กันส้มจะปลูกต้นอะไร
ไปพี่อยู่ ไม้เลยไป